ช่วงนี้ทำไมมันเกิดเหตุการณ์ที่ตัดผมและไม่พอใจช่างลุกขึ้นโวยวายด่าทอกันเป็นประจำเลยนะล่าสุดนนทบุรีเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งมาตัดผมแล้วบอกว่าขอรองทรงสั้นผู้หญิงซึ่งเป็นคนตัดเนี่ยถ่ายด้านข้างให้จังหวะนั้นผู้ชายไม่พอใจลุกขึ้นต่อว่าดูคลิปเหตุการณ์นี้กันค่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ทำให้เท่ากันสองข้างแต่พี่ไม่เอาตังค์
เงินเนี่ยผมมีพี่ แต่แต่พี่พี่ไถพี่ไถของผมไปอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วผมต้องการบางกว่านี้เห็นไหมพี่ให้ผมทำไงอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
รู้ค่ะตังค์มีค่ะ มันก็สองข้างเท่ากันข้างหลังก็คือแบบเป็นเลี้ยงอ่ะเพราะน้องไม่ต้องการสั้นอ่ะ
แล้วข้างหลังอ่ะ
ใช่ไหมคะ
อ่านี่คือบรรยากาศในร้านตัดผมที่ในพื้นที่นนทบุรีนะคะแล้วก็คนในร้านเนี่ยแหละแอบถ่ายไว้เพราะว่าเห็นเหตุการณ์มันไม่สู้ดีละ
อืม ครับ
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณสามสิบห้าไปตัดผมในร้านแล้วมีคุณมาลาเป็นช่างตัดผมที่ตัดผมให้ปรากฏว่าน่าจะไม่ถูกใจแกค่ะชายคนนี้ก็เลยตะโกนต่อว่าด้วยความโกรธซึ่งช่างเองก็พยายามจะบอกว่าเดี๋ยวแก้ไขให้นะคะ รู้จักคุณมาลากันหน่อยช่างตัดผมผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบเก้าปีแล้วนะคะให้สัมภาษณ์เราร้องไห้ไปด้วยบอกเมื่อวานนี้ประมาณเกือบเที่ยงลูกค้าคนดังกล่าวมาตัดผมบอกจะเอาผมรองทรงสั้นเธอก็เลยถ่ายด้านข้างให้จู่ๆผู้ชายคนนี้ไม่พอใจถามว่าตัดผมทรงอะไรเนี่ยทำไมตัดแบบนี้เธอก็ตอบไปก็ลูกค้าสั่งรองทรงสั้นก็ตัดแบบนี้ไงคะแล้วพอจะตัดให้อีกข้างหนึ่งปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมค่ะลุกขึ้นโวยวายดึงผ้าคลุมออกแล้วด่ากราดเลยกระทั่งมีน้องผู้หญิงในร้านมาเจรจาขอตัดให้ซึ่งก็ใช้ปัตตาเลี่ยนเนี่ยไถที่ผมของเขาเหมือนกับเธอแต่ปรากฏว่าทีนี้ยอมไม่ได้โมโหหรือโกรธอะไรก่อนออกจากร้านปรากฏยังบอกด้วยว่าดีนะที่ไม่เมาไม่งั้นโดนแน่โอ้โหเธอบอกได้ยินแบบนี้ก็ใจไม่ดีก็กลัวนะคะไปที่ท่ารถเมล์ใกล้กับร้านตัดผมเพราะว่าผู้ชายคนนี้คือก็เคยเห็นหน้าค่าตากันเป็นคนขับรถเมล์เบอร์สิบแปดเพื่อจะให้นายท่าตักเตือนอย่ามาข่มขู่เธอแบบนี้คนทำมาหากินไม่พอใจก็พูดกันดีๆเมื่อผู้ชายคนนี้ถูกตักเตือนกลับมาหาเธอที่ร้านค่ะ
โอ้โฮ
คุณผู้ชมคิดว่ามันจบไหมมันไม่จบนะคะยิ่งตักเตือนเหมือนยิ่งเอาน้ำมันราดไปในกองไฟข่มขู่จะทำร้ายเธออีกครั้งเธอก็เลยไปปรึกษาเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าก็ไปขอโทษเขามันจะได้จบๆกันไปเธอก็อุตส่าห์ไปขอโทษลูกค้านะจริงๆก็ไม่ใช่ความผิดเธอร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาเถอะในงานบริการนะคะเธอก็ตัดสินใจไปขอโทษปรากฏลูกค้าไม่รับคำขอโทษแล้วบอกว่าอยากขอโทษไปขอโทษคนอื่นไปแล้วก็ยังยืนยันข่มขู่จะทำร้ายร่างกายเธอในเมื่อขู่กันเป็นรอบที่สามแบบนี้ตัดสินใจแจ้งความที่สภ.บางศรีเมืองค่ะ
อืม
แค่เขาข่มขู่ เราก็กลัวแล้วอ่ะ
อืม
เราผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขอโทษเขาแล้วก็ดีก็แล้วอ่ะ
อืมเขาตัวใหญ่ตัวสูงอะไรทำอะไรผมแบบ ปาข้าวของอะไรใส่ไหม
ไม่ไม่ป่าค่ะแต่บุคลิกเขารู้ว่าเป็นคนอารมณ์ร้าย
โดยอายุ ห้าสิบเก้า คือตัดผมประสบการณ์ก็ไม่ใช่น้อย ตัดมา สามสิบ ปีแล้วค่ะ คุณมาลาบอกเคยเจอเหตุการณ์ลูกค้าไม่พอใจในทรงผมมาเคยเจอ แต่ไม่เคยมีใครลุกขึ้นด่ากราดอาละวาดและข่มขู่จะทำร้ายเธอขนาดนี้ ก็อาศัยจังหวะเธออยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ เธอก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องอะไรอยู่ด้วย ก็ตอนนี้กลัวจะเกิดอันตรายนะคะ ถึงขนาดตัดพ้อว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้อยากจะเลิกทำอาชีพตัดผมไปเลยค่ะ